สวัสดีตอนบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาตามนัดท่านผู้ชม คลิปนี้สรุปลาวพัฒนา ทุกสูตรเด้อค่ะเด้อทุกสูตรท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อ เอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะ อยากจะเข้ากลุ่มนะคะเนาะเข้าไปรุ่นเลขรุ่นหวยนำหมู่ทางกลุ่ม เข้ากลุ่มฟรีนะคะ ทักไลน์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่จะคลิกลิงก์ไลน์เด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยสิวางลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปวิดีโอ ทักเข้าไปแล้วจิ้มเข้าไปแล้วส่งสติกเกอร์เข้าไปด้วยนะคะ บอกว่าขอเข้ากลุ่มบอแมนเพิ่มไว้ซื่อๆได้ท่านผู้ชม เพิ่มเพื่อนไว้แล้วส่งสติกเกอร์ไปด้วย บอกว่าขอเข้ากลุ่มนะคะ บางคนบางท่านคุณพ่อคุณแม่ หาทางเข้ากลุ่มยังบ่ทันพออยู่เด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยก็เชิญเขาหลายสิบท่านแล้ว แต่ว่า บ่ทันเข้าไปในกลุ่มเนาะค่ะเนาะ สงสัยหาทางเข้ากลุ่มบ่พอท่านผู้ชม ให้กดเข้าร่วมเด้อค่ะเด้อถ้าบ่กดเข้าร่วม คุณพ่อคุณแม่สิบ่เห็นแนวทางตัวเลขเด้ เข้าไปแล้วแอดมินหนูน้อยก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่อุดหนุนทางบ้านเจ้าสัวใหญ่เพิ่นนำในเด้อค่ะเด้ออยากรวยอยากปัง อย่าลืมอุดหนุนเจ้าสัวใหญ่พารวยนะคะ เข้าไปในกลุ่มหนูน้อยพารวยเลยท่านผู้ชม เอา สำหรับคลิปนี้มาเบิงสรุปลาวพัฒนากันเลยเนาะค่ะเนาะ งวดนี้สิเป็นจังใดก็บ่รู้เด้อท่านผู้ชม จักสิพาพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดเนาะงวดนี้เพราะว่างวดนี้มันมีสองสูตร ที่แอดมินหนูน้อยแจ้งคุณพ่อคุณแม่ไปนั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ว่า หนูน้อยเฮ็ดสูตรผิดท่านผู้ชม บัดที่นี่ งวดนี้มันเลยกลายเป็นสองสูตรเด้อค่ะเด้อกลายเป็นสองสูตรท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม วิ่งรูดห้า สูตรนี่เฮ็ดผิดเด้อท่านผู้ชม สูตรที่ถืกมันบ่เข้าสูตรนี้เฮ็ดผิดมันก็เลยมีสองสูตรเด้อท่านผู้ชม วิ่งห้ารูดห้าเข้าไปที่เจ็ดห้าตัวกลับเด้อท่านผู้ชมเจ็ดห้าตัวกลับ อันนี้ก็คือชุดเต็ม ข้างล่างเก้าศูนย์ ข้างบนศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์ห้าเจ็ดเด้อท่านผู้ชม มาตามนัดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดสูตรผิดแต่ว่ามาตามนัด บ่แม่นเพิ่นเตะใส่ซื่อๆบ่ท่านผู้ชมก็ถือว่าแจ้งเกิดลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะชุดสรุปก็เข้าไปเนาะค่ะเนาะชุดสรุปย้ำที่รูดห้าเน้นเจ็ดห้าแต่ว่าเสียอย่างเดียวแอดมินหน่อยบอกว่าตรงๆเนาะค่ะเนาะบางท่านก็สิบ่ได้บางท่านก็สิได้อยู่เพิ่นกันไว้แอดมินบอกในคลิปว่าตรงๆแต่ว่าให้บอกกันไว้นำอยู่ก็สิได้หลายคนอยู่นะคะเนาะเอาวันนี้บนล่างไปกลับนำเด้อท่านผู้ชม คือว่าละแนวทางตัวเลขมันบ่มีหักเนาะท่านผู้ชมอ้าวท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นเลขเด่นเลขติดเนี่ยแอดมินวางไปแล้วเด้อท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาท่านผู้ชมมีเลขตรงกันอยู่งวดนี้ขอให้ปังคือเก่านะคะเนาะวิ่งตัวเดียวลาวพัฒนาเนี่ยเด่นเจ็ดถ้าเบิงเด้อท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมมาเบิงเลยนะคะเนาะลาวพัฒนาเดี๋ยวเบิงสูตรนี้กันก่อนท่านผู้ชมสูตรนี้ที่เป็นสูตรที่ถูกต้องเด้อท่านผู้ชมฟังแอดมินบอกดีๆลาวพัฒนานะคะ พี่ เอฟ ซี ส่งให้ส่งให้เฮ็ดสูตรท่านผู้ชมสูตรนี้เป็นสูตรที่ถูกต้องสูตรที่มันเข้างวดที่ผ่านมาก็คือสูตรนี้สูตรที่สองนี่ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยเขียนไว้อยู่สูตรที่หนึ่งก็คือสูตรที่ถูกต้องนะคะงวดที่ผ่านมานั้นมันหลุดสูตรเนี่ยท่านผู้ชมสูตรวิ่งรูดเก้าเนี่ยงวดที่ผ่านมานั้นมันเข้าสูตรนี่ได้ท่านผู้ชมสูตรวิ่งเก้ารูดเก้านี่งวดที่ผ่านมานั้นให้วิ่งหารูดหางวดนี้ท่านผู้ชมแอดมินคิดว่ามันน่าจะมาสูตรที่หนึ่งสูตรที่ถูกต้องนี่ละท่านผู้ชมถ้าเลขสิมาเนาะค่ะเนาะอ่าเพราะว่ามันบ่เคยอยู่สูตรนี้สองงวดติดได้ท่านผู้ชมมันบ่เคยอยู่สูตรที่สองสองงวดติดแอดมินเฮ็ดเบิงพอมันเข้าสูตรที่สองแล้วมันสิกลับมาสูตรที่หนึ่งได้ท่านผู้ชมถ้าทางมันบ่หลุดหรือว่าบ่เข้าทั้งสองสูตรหรือว่าสิเข้านำกันทั้งสองสูตรอันนี้ก็เป็นไปได้เนาะท่านผู้ชมมันก็เคยหลุดอยู่พร้อมกันก็มีแต่ว่าสูตรสูตรที่หนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมที่แอดมินเฮ็ดเบิงน่ะเข้ามาเจ็ดงวดซ้อนเด้อท่านผู้ชมงวดที่แปดมันหลุดแอดมินหนูหน่อยเฮ็ดผิดมันมาเข้าสูตรที่สองอ่าบัดที่นี่งวดนี้มันก็เลยมีสองสูตรเด้อท่านผู้ชมมันกลับไปกลับมาท่านผู้ชมสองสูตรนี่ล่ะ มันก็เลยมีเป็นสองสูตรท่านผู้ชมบัดที่นี่คลิปนี้แอดมินหน่อยก็เลยสิมาสรุปให้นำ ท่านผู้ชมก็อย่าสงสัยเด้อค่ะเด้อว่า ชุดสรุปนี่ มันมีเลขบ่ตรงกัน เพราะว่าบางงวดเด้อท่านผู้ชมก่อนสิเบิ่งชุดสรุปเนาะค่ะเนาะ บางงวด มาแค่เลขวิ่งเลขจับคู่ไม่มานะคะ บางงวดเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมบัดที่นี่แอดมินเลยว่า จับคู่นี่มันเข้า มาสี่งวดติดแล้วเด้งวดนี้แอดมินหน่อยย่านมาแต่เลขวิ่งถ้ามันสิมาเนาะค่ะเนาะหรือว่าจังใดก็บ่รู้ แต่ว่า มันเข้าที่จับคู่ได้นะเข้ามาสี่งวดซ้อนแล้ว บัดที่นี่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมาท่านผู้ชมบัดที่นี่ต่อมานะคะ มาเบิง ชุดสรุปเลย อ่ะเบิ่งเคียงกันไปท่านผู้ชมชุดสรุปเลยนะคะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะคะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ คลิกลิงก์ไลน์ใต้คลิปวิดีโอเด้อท่านผู้ชมหากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขว่าเป็นก็คือคลิกลิงก์ไลน์ท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมบัดที่นี่ ลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ชุดสรุปเนาะท่านผู้ชมแอดมินหน่อยลืมเขียนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ยี่สิบเจ็ดทับห้า ทับหกสิบเจ็ด ชุดสรุปแอดมินหน่อย เจาะให้ วิ่งเจ็ดรูดเจ็ด ลองเก้าเด้อท่านผู้ชมวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดลองเก้า จับคู่เน้นนะคะเน้นเน้นเจาะสองเจ็ด สามเจ็ด หกเจ็ด กันห้าเก้า หกเก้าและสองเก้า ท่านผู้ชมบ่ต้องสงสัยเด้อค่ะเด้อว่า สองเจ็ดในตารางนี้กับหกเจ็ดไม่มีเอามาแต่ใส เพราะว่าในตารางเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเลขมา บางงวด จับคู่ไม่ได้นะคะจะมาแค่เลขวิ่งเด้อท่านผู้ชมจะมาแค่เลขวิ่งแอดมินคิดว่าถ้ามางวดนี้มันน่าจะจับคู่ได้กับเลขนอกตาราง เด่นเจ็ดรองเก้าเอาเก้ามาเป็นตัวรองเนาะท่านผู้ชมสูตรนี่ สูตรที่ทำผิดเนี่ย งวดที่ผ่านมาเข้านะคะเข้าไปที่ห้าวิ่งห้ารูดห้าเจาะแตกไปที่เจ็ดห้าตัวกลับ แอดมินดึงหาเก้ากับหกเก้าออกมา สองเก้า บ่ได้มีอยู่ในตาราง เอาจากนอกตารางมาจับไซเดอร์ท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าเลขเด่นมาบางงวด จับคู่ไม่ได้นะคะ จับคู่ได้กับเลขนอกตารางเด้อท่านผู้ชม อ้าวท่านผู้ชมมาที่นี่ งวดนี้แอดมินคิดว่า เจ็ดยังอยู่ เป็นยังคือว่าเจ็ดยังอยู่ อันนี้ก็คือตามสูตรเทียบใส่กันเนาะค่ะเนาะ มันชนกันหลายสูตรเด้อท่านผู้ชม สูตรพี่สาวให้มานี่ สูตรที่หนึ่งนี่มันก็เด่นเจ็ดเนาะค่ะเนาะ สูตรที่หนึ่งนี้มันก็เด่นเจ็ด สูตรลาวพัฒนาเม็ดเดียวแอดมินหนูน้อยก็เด่นเจ็ดเม็ดเดียว แอดมินหนูน้อยบ่ได้จับคู่ให้เด้อท่านผู้ชม งวดนี้สิเดินต่อบอแต่ได้เด่นเจ็ดเม็ดเดียว แล้วก็ เลขเด่น หก งวดติด เจ็ดงวดติดล่ะท่านผู้ชมหกหรือเจ็ดเนอะเจ็ดงวดติดนี้ยังไม่หลุดนะคะก็มีเจ็ด เลขติดก็มีเจ็ดแต่ว่าเลขติดนี่หลุดอยู่ท่านผู้ชมหลุดสองงวดซ้อนแล้วแต่ว่างวดนี้มีเจ็ด เจ็ดเยอะมากชนกันหลายสูตรมากท่านผู้ชม อ้าวท่านผู้ชมจิคิดว่าจังใด ถ้าเลขเด่นกับเลขติดเดินต่อก็มีห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดท่านผู้ชมเอาอันนี้ก็คือชุดสรุปล่ะท่านผู้ชม งวดนี้สิมีหกคู่กันเบิ้ลน้ำเจ็ดเจ็ดเพราะว่าเจ็ดชนหลายสูตรท่านผู้ชม ชนแทบทุกสูตรของแอดมินหนูหน่อย กับของพี่สาว เอฟ ซี ส่งให้นะท่านผู้ชมเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านท่านผู้ชมท้ายคลิปนี้ท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยก็มีข่าวมาแจ้งเด้อค่ะเด้อคลิปหน้า เจอกันกับเลขปู่บุญชูนะคะเมื่อเช้านี้ปู่บุญชูโทรมาท่านผู้ชม ปู่บุญชูโทรมาจากหนองบัวลำพู เป็นเลข บอกบุญ เลขสายบุญเด้อท่านผู้ชมปู่โทรมาบอกว่าจังสี่ล่ะ เป็นเลขนั่งเอา ลาวและไทยเข้าทุกงวด ปู่ว่าจังสี่เด้อค่ะเด้อคือเอาเป็นตับมันแท้ท่านผู้ชม เป็นเลขนั่งเอาลาวพัฒนาและไทยเข้าทุกงวดลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาปู่ได้เก้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์หนึ่งปู่เว้าให้ฟัง ไทยงวดที่ผ่านมาได้ทั้งเก้าศูนย์หกศูนย์ได้ สู่งวดท่านผู้ชม ปู่เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ ปู่บอกว่ายังบ่เคยให้ช่อง YouTube ช่องใด ปู่โทรมาช่อง แอดมินหนูน้อยเป็นช่องแรก แล้วก็มีช่องหนึ่งอยู่ไปเอานำปู่มีช่องเดียวเท่านั้นล่ะ อ่า เพิ่นไปเอานำปู่ แอดมินหนูน้อยจื่อบ่ได้ว่าเป็นช่องใดแต่ว่าปู่บ่เคยให้บ่เคยโทรหาไผปู่โทรหาแอดมินหนูน้อยเป็นช่องแรกปู่ว่าจังซี่ล่ะสาธุเป็นหยังบุญเนาะค่ะเนาะปู่อายุแปดสิบสองปีละท่านผู้ชมปู่โทรมาเมื่อเช้านี่ปลุกแอดมินหนูน้อยแต่ หกโมงเช้า ว่าแม่นโทรมาสั่งของ อ่า ตะกี้ก็จักไปอยู่ไสเนาะค่ะเนาะปู่บอกว่าเลขนั่งเอาเห็นเป็นโตเลยบ่ต้องตียากเลยท่านผู้ชม ลาวพัฒนาและไทยเข้าทุกงวดปู่ว่าจังซี่ล่ะคือเป็นตะมันแท้ท่านผู้ชมเอาคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยลงให้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าคลิปนี้เอาชุดสรุปลาวพัฒนา อ่าชุดพี่สาว เอฟ ซี ส่งให้นี่กับแอดมินหนูน้อย คิดวิเคราะห์ใส่กันนี่ท่านผู้ชมอ่า ไปก่อนนะคะเนาะคลิปหน้าพ้อกัน เลขนั่งเอาของ ปู่บุญชู ตอนนี้ปู่กำลังสร้างประตูโค้งเด้อค่ะเด้อปู่ปล่อยเลขปู่กำลังสร้างประตูโค้งนะคะเลขบอกบุญนะคะเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ลาวพัฒนากะขอให้ได้เฮได้ปัง กันอีกคือเก่าเนาะท่านผู้ชมสั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะแอดมินหนูหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ